คือถ้าใครอยากประหยัดงบประมาณในการต่อเติมนะครับก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือประหยัดตั้งแต่ฐานรากเลยซึ่งผมก็บอกไปหลายคลิปมากถ้าสมมติว่าคุณทำแค่งานหลังคากับเทพื้นนะคุณสามารถใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรก็ได้เนี่ยครับจะเป็นหลังคาไซส์ M เห็นไหมครับมันจะไม่มีเหล็ก turn อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถใช้แบบนี้ได้ถ้าคุณแค่อยากใช้งานเฉยๆไม่ได้แบบว่าห่วงเรื่องสวยมากเพราะว่าเป็นงานหลังบ้านก็สามารถใช้แบบนี้ก็ได้ก็คือที่คุณเห็นอยู่เนี่ยก็คือคุณจะได้หมดทุกอย่างนะเรื่องของซิงค์ล้างจานหรือเรื่องเตาอ่ะมันต้องมีอากาศที่มันถ่ายเทเข้าไปได้ใช่ไหมครับอย่างของซิงค์เนี่ยต้องมีอากาศถ่ายเทเข้าไปได้เพื่อที่จะไม่ให้ข้างในมันอับชื้น สวัสดีครับจาก Dmtcons and Building ครับวันนี้ครับจะพามาตรวจหน้างานที่หมู่บ้านเดอะสวีทลำลูกกานะครับหน้างานหลังนี้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานหลังคานี้นะครับสวยไหมนะครับหลังคาเป็นยังไงเมทัลชีท PU ท้องลายไม้นะครับสวยมากๆถ้าใครอยากรู้รายละเอียดต่างๆนะครับก็สามารถไปดูคลิปวันศุกร์ได้เราจะมีลงอยู่นะครับของหมู่บ้านเดอะสวีทคุณ search หาเลยเดอะสวีทลำลูกกางานต่อเติมหลังคาก็จะขึ้นรายละเอียดหลังนี้มาเลยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมพามาตรวจงานก่อนเพราะว่าหน้างานหลังนี้ได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ยื่นออกไปข้างๆนู้นเลยแล้วก็เป็นงานห้องครัวโซนซักล้างด้านหลังที่ผมเคยบอกไปครับว่าหลังเนี้ยก็คือประหยัดงบในการทำงานฐานรากมากๆเพราะว่าโซนซักล้างอ่ะลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรใช่ไหมครับแบบปูพรมแล้วก็ห้องครัวลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับตอนนี้คือช่างเขากำลังปูกระเบื้องอยู่หน้างานจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับ Let's go โอเคครับมามาดูส่วนแรกกัน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานพื้นโซนซักล้างนะครับคุณเห็นไหมครับก็คือพื้นโซนซักล้างเนี่ยมันเป็นพื้นส่วนที่แบบว่าไม่ได้มีงานเกาะผนังไม่ได้มีเคาน์เตอร์อะไรอยู่แล้วจะมีแค่งานรับน้ำหนักหลังคาเฉยซึ่งผมก็บอกไปหลายคลิปมากถ้าสมมติว่าคุณทำแค่งานหลังคากับเทพื้นนะคุณสามารถใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นหน้าตรงนี้ก็คือใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรนะครับแล้วก็มีการแบ่งโซนพื้นที่การใช้สอยนะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็นแทงน้ำเฉยๆใช่ไหมครับมันก็อาจจะแบบว่ามีเรื่องของฝนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะตรงนี้ไม่มีหลังคาด้วยเห็นไหมครับหลังคาสุดแค่ตรงนี้นะครับเขาก็เลยแบ่งโซนพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวน้ำที่ลงข้างนอกอ่ะมันจะได้ไม่เข้าไปข้างในนะครับอันนี้ก็คือแบ่งโซนไปนะครับตรงนี้ก็คือบอกได้เลยว่าคุณอยากได้ step กี่ขั้นหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถแจ้งเราได้นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นงานเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรปูพรมเต็มพื้นที่เลยจนมาสุดห้องครัวนี้เห็นไหมครับข้างบนหลังคาก็เป็นหลังคาไซส์ M ปกติเลยนะครับเดี๋ยวคนยังไม่ยังไม่เห็นว่าไซส์ M เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวตากล้องถอยหลังมาหน่อยขอโทษทีเอาแบบเรียวๆเลยนะครับเนี่ยครับจะเป็นหลังคาไซส์ M เห็นไหมครับมันจะไม่มีเหล็ก turn อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถใช้แบบนี้ได้ถ้าคุณแค่อยากใช้งานเฉยๆไม่ได้แบบว่าห่วงเรื่องสวยมากเพราะว่าเป็นงานหลังบ้านก็สามารถใช้แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นงานโชว์ใช่ไหมครับโชว์หลังคาโชว์โครงก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีท PU ท้องลายไม้แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือสามารถใช้ได้สามารถบอกเราได้ว่าอยากได้แบบไหนท้องดำท้องขาวท้องเงินฟอยล์อะไรเงี้ยปกติหรือจะเป็นท้องแบบนี้ก็ได้นะครับเราเช็คราคาให้แล้วก็ add on กันเพิ่มไปครับตรงนี้ก็จะเป็นงานโครงระแนงเห็นไหมครับ โครงระแนงไหนยาวไปเลยครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ด้วยว่าคุณอยากได้สเปคโครงระแนงแบบไหนเราก็จัดให้ได้ปกติเราจะใช้โครงระแนงที่เหล็กนิ้วคูณนิ้วเหมือนหน้างานทั่วไปอะไรประมาณนี้ครับแต่อันนี้คือเขาอยากได้ความแข็งแรงมากๆแล้วก็อยากได้สไตล์ที่แตกต่างออกไปจากหลังอื่นก็จะใช้เป็นประมาณนี้ครับเป็นระแนงสามคูณนิ้วครึ่งตั้งแนวตั้งประมาณนี้ ส่วนต่อไปก็คืองานห้องครัว เห็นไหมครับ นี่ก็คือจะเป็นส่วนการแบ่งกั้นของงานห้องครัวเขาก็จะเว้นระยะพื้นประมาณนี้เพื่อที่จะให้มี step ในการ drop ถูกไหมครับพอเราปูกระเบื้องมาเสร็จปุ๊บอะระดับความสูงของพื้นจากตรงนี้มันก็จะสูงขึ้นมากนะเพราะไงโซนซักล้างก็ชื่อโซนซักล้างครับมันก็จะมีเรื่องของน้ำมีเรื่องอะไรตามปกติทั่วไป โอเคตรงนี้เราก็จะเป็นงานก่อผนังนะครับสามด้านเลยสี่ด้านเลยดีกว่าครับมีด้านนี้ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้แล้วก็มีประตูตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้แบบเดินทะลุกันได้อะไรประมาณนี้ครับก็ใช้ประมาณนี้แล้วงานห้องครัวก็จะมีประมาณนี้ครับก็คือที่คุณเห็นอยู่เนี่ยก็คือคุณจะได้หมดทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นงานกระเบื้องพื้นงานกระเบื้องผนังงานกระเบื้อง top เคาน์เตอร์กระเบื้องขาเคาน์เตอร์หรืองานฝ้าไฟอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้คืออยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดเลยที่คุณจะได้นะครับส่วนตรงนี้คุณก็สามารถบอกเราได้ว่าคุณชอบระยะเคาน์เตอร์แบบไหนอย่างอันนี้ก็คือเขาได้เป็นระยะเคาน์เตอร์เมตรยี่สิบของซิงค์ล้างจานใช่ไหมครับอันนี้อาจจะเป็นบานเดี่ยวลิ้นชักอันนี้เป็นบานคู่ใช่ไหมครับอันนี้เป็นบานแก๊สอันนี้เป็นบานเตาหรือว่าอะไรเงี้ยคือคุณสามารถเพิ่มระยะต่างๆได้หมดเลยแบบสามารถ custom ได้เอางี้ดีกว่าว่าคุณอยากได้ประมาณไหนนะครับพื้นที่หน้างานหลังนี้คือมันห้องครัวใหญ่ถูกไหมครับแล้วมันก็จะมีพื้นที่ช่องว่างที่มันเป็นตัวโค้งอะไรประมาณนี้เขาก็อยากได้แบบเคาน์เตอร์เต็มๆในห้องครัวประมาณนี้เขาก็เลยจัดสรรหรือว่าเพิ่มระยะเคาน์เตอร์มาประมาณนี้นะครับอันนี้ผมบอกก่อนว่าในแพ็กเกจเราอะเราจะให้ที่ซิงค์ล้างจานหนึ่งอันใช่ไหมครับก็คือเมตรยี่สิบบานแก๊สก็คือหกสิบลิ้นชักหกสิบแล้วก็บานเตาอีกเมตรยี่สิบนะครับอันนี้คือจะเพิ่มหน้าบานคู่มาชุดหนึ่งแบบนี้นะครับก็คือสามารถบอกเราได้แล้วสามารถเพิ่มให้ได้ไม่มีปัญหา โอเคหน้างานก็มีคร่าวๆประมาณนี้แหละครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเคก็เนี่ยครับไม่มีอะไรมากนะครับ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมให้ดูระยะนี้ดีกว่านี่นี่นี่น่าสนใจมาก คือเราอ่ะเคยรีวิวไปหลายคลิปมากใช่ไหมครับว่าเรื่องของซิงค์ล้างจานหรือเรื่องเตาอ่ะมันต้องมีอากาศที่มันถ่ายเทเข้าไปได้ใช่ไหมครับอย่างของซิงค์เนี่ยต้องมีอากาศถ่ายเทเข้าไปได้เพื่อที่จะไม่ให้ข้างในมันอับชื้นส่วนตรงเตาอ่ะก็ต้องมีอากาศเข้าไปได้เพื่อที่จะให้เตาแก๊สอ่ะมันแบบว่าเขาเรียกไงออกซิเจนช่วยไฟติดอะไรประมาณนี้เราสามารถเจาะได้สองฝั่งหรือว่าถ้าคุณไม่อยากเจาะแบบนี้คุณก็สามารถเลือกหน้าบานที่มันมีพวกทางลมเข้าอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้อากาศมันเข้าไปได้อยู่แล้ว แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยก็คือสมมติว่าเวลาคุณทำเคาน์เตอร์อ่ะเคาน์เตอร์ปกติทั่วไปขนาดมันอาจจะออกจากผนังมาประมาณที่หกสิบเซนถูกไหมครับแต่คราวนี้กระเบื้องที่ลูกค้าเขาเลือกหรือที่เขาชอบอ่ะมันขนาดไม่ถึงเราก็จะมีการเก็บงานประมาณนี้เห็นไหมครับเราก็จะตัดเศษประมาณนี้แล้วก็เก็บงานตามแผ่นประมาณนี้ไปครับอันนี้ก็คือถ้าคุณอยากได้สวยได้เนียนหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถเลือกเป็นแผ่นหกสิบก็ได้มันก็จะแบบเต็มพอดีเท่านี้เลยคุณก็ไม่ต้องมาตัดเศษอะไรประมาณนี้แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบครับเพราะว่าถ้าคุณจะดูสังเกตจากเรื่องของงานกระเบื้องเนี่ยก็คือเขารับกันหมดเลยเห็นไหมครับเป็นขาวๆคลีนๆลายแบบหินอ่อนครับเครื่องพื้นขาวๆเทาๆกระเบื้องเนี้ยก็คือขาวๆครีมๆเทาๆเหมือนกันอันนี้ก็เป็นขาวๆครีมๆเทาๆเหมือนกันแล้วก็ตัดด้วยลายข้างในที่มันเป็นเหมือนหินอ่อนประมาณนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบและสไตล์ของคุณด้วยว่าคุณอยากได้ห้องครัวประมาณไหนแบบใช้งานยังไงหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำแบบนี้ได้ โอเคเนี่ยครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้พวกเคาน์เตอร์หลักๆอะ top เคาน์เตอร์มันจะถูกขึ้นโครงมาจากเรื่องของผนังครับจิ้มเหล็กเข้าไปแล้วก็กั้นแบบแล้วก็เท ส่วนไอ้ตัวขาเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงที่แบบว่าใช้รับพวกหน้าบานอะไรประมาณนี้ อันนี้คือเราไม่มีแบบว่าหมกแน่นอนเราก็ปูกระเบื้องให้เต็มประมาณนี้เลยเห็นไหมครับซ้ายขวาหน้าหลังอะไรภายในภายนอกอะไรประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็คือปูให้หมดนะครับเนี่ยคุณดูได้อันนี้เป็นช่องแบบพวกบานแก๊สหรือลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะปูข้างในให้หมดเลย ประมาณนี้เห็นไหมครับแล้วก็พวกหน้าบานเนี่ยก็จะถูกยึดกับแนวตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เราไม่ปูอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายังไงไอตัวเฟรมอ่ะมันจะเป็นวงกบอ่ะที่ไปยิงยึดอยู่แล้ว ก็จะจบหน้างานประมาณนี้เห็นไหมครับครับตอนนี้ก็คือสวยมากเห็นไหมครับข้างบนเป็น top สีดำใช่ไหมครับเพื่อที่จะแบบว่าให้มันเด่นที่ตัว top เคาน์เตอร์ประมาณนี้แล้วก็จบด้วยคิ้วสีดำประมาณนี้เนี่ยครับหน้างานที่ใช้เป็นคิ้วเหลี่ยมอ่ะมันก็จะจบงานประมาณนี้เลยเห็นไหม มันจะเป็นมุมสวยกันมากนะครับถ้าเป็นคิ้วโค้งบางทีมันจะอาจจะไม่ค่อยรับกันเท่าไหร่แล้วก็จบงานได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าคิ้วเหลี่ยมอะคือได้แต่ว่าถ้าคุณอยากได้คิ้วโค้งก็มีปัญหาก็สามารถใช้ได้นะครับไม่มีปัญหา โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ อ๋อผมรู้แล้วทำไมช่างออฟฟิศ นี่นี่เอง นะครับอันนี้คือเป็นเหตุผลหลักที่งานเราเร็วนะครับที่ช่างเขาแชร์กันทั่วไปครับใช้ประมาณนี้ได้หยอกหยอกครับหยอก โอเค ไปครับหน้างานหลังนี้ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาปิดคลิปหน้าบ้านกัน let's go โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการพามาตรวจงานที่หมู่บ้านเดอะสวีทลำลูกกานะครับหน้างานหลังนี้อย่างที่เห็นไปนะครับก็คือมีงานต่อเติมหลังคาหน้าบ้านซึ่งถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดนะครับงานหลังคาสวยๆแบบนี้ก็สามารถไปดูคลิปวันศุกร์ของเราได้นะครับน่าจะเป็นเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืองานต่อเติมห้องครัวและโซนซักล้างด้านหลังนะครับอันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปก็คือถ้าใครอยากประหยัดงบประมาณในการต่อเติมนะครับก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือประหยัดตั้งแต่ฐานรากเลยตรงโซนซักล้างเนี่ยลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรใช่ไหมครับแบบปูพรมเพราะว่าน้ำหนักไม่ได้เยอะอยู่แล้วแล้วก็เป็นห้องครัวเนี่ยก็คือลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับก็หน้างานนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท Dmtcons and Building นะครับเรารับบริการการต่อเติมทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างงานกั้นห้องขยายห้องเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านหรือว่างานหลังคาลงจอดรถแบบนี้หรือหลังคารอบบ้านอะไรก็ตามครับเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อเข้ามานะครับหรือว่าคุณก็เอาชื่อ Dmtcons and Building เนี่ยไป search หาทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางได้เลยเพื่อที่คุณจะได้เห็นว่าผลงานที่ผ่านๆมาของเราอ่ะมีอะไรบ้างและทำอะไรไปบ้างบางบางหมู่บ้านหรือบางหลังหรือบางคลิปเนี่ยอาจจะตรงกับหมู่บ้านของคุณก็ได้นะครับคุณจะได้แบบคิดภาพออกว่าต่อเติมแบบนี้จะออกมาเป็นยังไงประมาณนี้นะครับโดยที่เฉพาะสิริเพชรเนี่ยคือเราทำเยอะสุดมากๆถ้าใครกำลังดูอยู่แล้วอยู่บ้านสิริเพชรก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้เลยแค่คุณเขียนว่าสิริเพชร Dmtcons and Building อะไรเงี้ยก็คือจะขึ้นมาหมดเลยนะครับนั่นมีหลายรูปแบบมากๆแล้ววันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับก็พามาตรวจงานคลิปวันจันทร์ครับคร่าวๆชิวๆอะไรประมาณนี้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ let's go พอ